กัปตันออฟส้มเปรี้ยวก็ขับเคี่ยวกับกัปตันเต๋าเขียวหวานกันแบบวันต่อวันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งใกล้วันเปิดศึกแห่งศักดิ์ศรีมหกรรมฉลอง สี่สิบสาม ปีช่อง สาม ซุปตาปาร์ตี้ ทั้งคู่ยิ่งนัดลูกทีมหน้าหล่อมาซ้อมแบบเข้มข้นยิ่งกว่าศึกบอลโลก โดยล่าสุดลูกทีมสีส้มของกัปตันออฟอย่างพระเอกป๋อณัฐวุฒิผู้จัดเอิญนิธิพัฒน์ก็มาลงซ้อมกับสีเขียวนำโดยพระเอกอ้ำอธิชาติอาร์ตพศุตม์อันวิทยาอเล็กธีรเดชจับเพนเพชรตะวริศโดยมีกัปตันเต๋าสมชายคุมลูกทีมลุยบทขยี้ข่มขวัญสุดๆแต่ขนาดซ้อมทีไรสีเขียวชนะตลอดสีส้มก็ยังมีสปิริตไม่เกรงบารมีลุยบทแข้งไม่ให้เสียหน้ากัปตันใจนักเลงและปรากฏว่าตัวจี๊ดของสีเขียวหนุ่มแจ๊บขอโบกมือลาการแข่งขันครั้งนี้เพราะบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าพลิกไปแล้วค่ะโอ้โห
เรียบร้อยครับวันนี้ลงหลุมไปหนึ่งทีครับก็เดี๋ยววันงานก็คงไปเป็นช่วยโค้ช ดูแลน้องๆ
เกมวันนี้สูสีมากนะครับก็ดีครับสนุกดีครับแต่เหนื่อยมากและรู้เลยว่าการออกกำลังกายนี่สำคัญจริง
ผมไม่ค่อยเหนื่อยเลย
อย่าเพิ่งถามพี่เต๋า
เออไปถามคนอื่นก่อนได้ไหมฮะ
กลับมาวันแรกครับ
วันแรกเหรอ
ตัววิ่งฮะ
ผมอีกอะ
ตัววิ่งฮะ
วิ่งอะไรครับ
แต่ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ
นี่คือผู้จัดละครเรื่องอะไรนะครับ
แผนร้ายพ่ายรักครับ
ก็ยิงประตูเพื่อเรียกเรตติ้ง
เรตติ้งจะได้ขึ้นขึ้นครับ
นี่ครับดูรองเท้าครับขอดูรองเท้าสีเขียวครับพี่เต๋าโชว์หน่อยครับนี่แค่สีสันแล้วก็กินขาดทั้งเสื้อทั้งรองเท้านะครับสีส้มมีอะไรครับ
ไม่มีครับแต่ว่าพงษ์พัฒน์ก็ฝากมาบอกว่าให้เน้นพวกเครื่องรางของขลังอะไรเงี้ยเน้นทางไสยเวทอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคุณซ้อมไปคุณอาจจะยิงไม่เข้าเลยก็ได้เพราะเรามีมหาอุดครับสีส้มชนะอยู่แล้วครับ
ก็อย่าพลาดนะครับวันที่หกเมษายนเราเจอกันแน่นอนครับ